โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆ เอาแล้วครับ อื้อหือ โอ้ อยู่เนาะครับเนาะ นะครับ ปล่อยให้มันไปซะก่อนเนาะ เพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้ปลานิลนะครับ ปลานิลใหญ่นะครับเนาะ นะครับ ต้องปล่อยซะก่อนนะครับเนาะ โห นะครับ มันยังแรงนะครับเนาะ ให้มันเมื่อยซะก่อนเนาะ โอ้ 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 อ้า